ละครับแล้วผมเราก็แห้งแล้วครับ ตอนนี้ก็อายุ 40 กว่าแล้วนะครับ ก็คือจะมาเปลี่ยนสีผมเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ของมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราแกะเลยครับ นี่นะครับของยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ซื้อมาจากตตนะฮะตต เป็นแว็กนะครับ แว็กเปลี่ยนสีผมครับ เปลี่ยนสีผมแบบเร็วมากพอแว็กเนี่ยก็คือเหมือนแว็กที่จัดทรงผมทั่วไปนะครับ แต่พอเซ็ตไปแล้วมันจะเป็นสีนะครับ ที่เราซื้อมาครับ เราซื้อสีบลูมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไงปะดูกัน แกะก่อน ครับ นี่เลยครับ แกะนะ นี่นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ซื้อมาจากของช่องของกระเจี๊ยบนะ <laughs> ซื้อมาจากช็อปของกระเจี๊ยบนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เขาบอกว่าแว็กอันนี้นะครับ คือมันจะออกก็ต่อเมื่อมันโดนน้ำนะครับ นี่ ก็คือพอเซ็ตไปแล้วก็เหมือนแว็กเหมือนเจลทั่วไปนะครับ เซ็ตผม นะครับ แกะออกแล้วเนื้อแว็กก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ไหลออกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ไม่ไหลออกนะครับ สีก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ อีกครั้งแรกในชีวิตนะครับ <laughs> จะเป็นยังไงเนาะโอ้นี่นะครับ มีสีนิดนึงนะครับ มีสีนิดนึงนะครับทุกคน นี่ครับ ก็จะมันๆนะครับ มันๆลื่นๆครับ อุ้ยเท่ อันนี้ครับ ป้ายใส่มือก่อน ป้ายใส่มือก่อน <laughs> นี่ครับ ป้ายใส่มือก่อน เดี๋ยวไปล้างน้ำนะครับ น่าจะล้างน้ำแล้วก็ออกครับ เอาละครับ เฮ้ยเท่ทุกคน ซื้อได้ที่ตตนะครับ ช็อปกระเจี๊ยบ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอ้โหเท่ โอ้โห เดี๋ยวจริงๆมันต้องเซ็ตแล้วเอาไดร์เป่านะครับ มันก็จะแห้งเลยนะครับ มันก็จะโดนเสื้อก็ไม่ติดเสื้อนะครับ ขอว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าอันนี้เพิ่งทำครั้งแรกนะ โอ้ติดเต็มมือเลยเดี๋ยว สีก็จะแบบค่อนข้างเข้มนะครับ เนื่องจากผมดำเยอะนะครับ พอดีผมยังไม่ขาวครับ นี่วิเท่ไหมทุกคน เดี๋ยวนะ <laughs> เต็มไม้เต็มมือ กลัวโดนหน้าตัวเองครับ ไม่ใช่อะไรครับ คือไม่ได้ใช้กระจกนะ คือนี้ส่องจากกล้องมือถือ เดี๋ยวลองงับเข้าไปเลย ลองขยุ่มหยุ่มเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวลองหยุ่มเข้าไปเลยครับ มันจะเป็นยังไง นี่นะฮะ หยุ่มไปเลยครับ เพราะมันติดมือซะเหลือเกิน ไม่ติดผม ผมเพิ่งสระมานะครับ แล้วก็รอให้แห้งครับ เมื่อกี้เพิ่งจะแห้ง นี่ครับ เฮ้ยทุกคนโคตรเท่ เดี๋ยวนะให้มันติดมืออยู่นะครับ ตอนนี้ติดมืออยู่นะครับ เราไม่รู้ว่าทั่วหรือยังนะครับ เพราะมองไม่เห็นฮะ นี่นะครับ เปลี่ยนสีผมครั้งแรกในชีวิตครับ เร็วมากครับ นี่ครับ เราได้สีของเราแล้ว นี่ เป็นแว็กนะครับ ผมก็ไม่แข็งนะครับ ผมก็ไม่แข็งครับ เป็นสี เป็นแว็กนะครับ นี่นะครับเป็นแว็กนะครับเราได้สีที่ต้องการแล้วทุกคน สีฟ้านะสี blue นะ blue แต่ไม่รู้ว่าเป็นฟ้าหรือเปล่าทุกคนเห็นไหมมันเป็นสีฟ้าไหม นี่ครับแล้วก็ที่ใช้นะในกระปุก ใช้ไปแค่นี้เอง เนี่ยครับ ใช้ไปแค่นี้เองโอ้น่าจะใช้ได้นานอยู่นะครับทุกคนยังไงก็สนใจก็ไปสั่งในที่ ของตอตอนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ของกระเจี๊ยบนะลิงก์ไว้นะครับ ก็ยังไงก็ไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายโคตรเท่